สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสเปนแล้ว เห็นหยังคือจังมืด เด็กน้อยเขานอนอยู่จ้ะ มีอัน เอ้าเสียงไผไหม มีเหตุการณ์เกิดบ่คาดคิดค่ะ ตั้งแต่นั่งเครื่องมาตั้งแต่ออสตินนะคะ ตั้งแต่ออสติน ตั้งแต่ออสติน สิบ่เว้าหยังหลาย สิเว้าว่าตกเครื่องก็แล้วกันเนาะ อืม สิเว้าตกเครื่องก็แล้วกัน ก็คือว่าเฮ็ดหยังคือจั่งว่าตกเครื่อง เครื่องดีเลย์สิบห้านาทีค่ะ ฝนตก เขาเว้าจั่งซั้น เขาประกาศว่าจั่งซั้นค่ะ ดีเลย์ค่ะ เครื่องดีเลย์ บัดนี้ก็บิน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 มาจนฮอดดาลัด สู่ข้อยก็แล่นค่ะ แล่นต่อเครื่องค่ะ อืม ทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แล้วเนาะ แล่นค่ะ แล่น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 มหัศจรรย์แล่น บ่ได้ไกลกันส่ำใดเด้อค่ะ แล่นจากประตูนี้ไปประตูนั้นแค่นั้นเอง อืม ปรากฏว่าเขาปิดประตู พวกเราสี่คนยืนขอหลอแล่นเมื่อย บอกว่าปิดประตูแล้วครับ เข้าไม่ได้ครับว่าซั่นว่า เอ้า สุเจ้าคือว่าจั่งซั้น สุเจ้าก็รู้ว่าเครื่องดีเลย์แม่นบ่ว่าซั่น สามีข้อยเว้านะ รู้ครับว่าซั่นว่า เอ้า สุเจ้าติดต่อกันบ่ได้บ่หรือจั่งใด แล้วผมสิให้ผมเฮ็ดจั่งใด ผมจะต้องไปสเปนเด้ว่าซั่นว่ากับลูกกับเมียผม ขอโทษครับ เข้าไม่ได้ครับ แค่นี้ค่ะ จบข่าว ต้องไปเคาน์เตอร์ที่ ดี ยี่สิบสี่ เพิ่นว่า เฮาก็ไปเด้พี่น้องบัดนี้ โอ้ย พากันเมื่อย ออกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าเด้อ ออกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า กว่าสิได้ขึ้นเครื่อง สองสามโมง บ่ายสามได้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าทุกข่อยท่าอยู่สองชั่วโมงจั่งสิได้ขึ้นเครื่องแม่นบ่ โอเค จบไป จบไป ทุกข่อยมาอยู่ดาลัดแล้วเด้ พอมาอยู่ดาลัดแล้วเด้บาดนี้ ก็เลยสิไปสเปนบ่ได้ บ่มีเครื่องไป ไปที่ดียี่สิบสี่ก็คิดว่าสิได้ขึ้นเครื่องไปบัดนี้ ก็บ่ได้ไป สุเจ้าต้องไปมื้ออื่นเช้า แปดโมงครึ่งว่าซั่นว่า แปดโมงสี่สิบห้า เออ แปดโมงสี่สิบห้าว่าซั่น ซุมข้อยก็คอตก แต่ว่าฉันนั่น เหตุการณ์ที่มันมีความรู้สึกว่ามันต้องมีอะหยังเกิดขึ้นแน่นอนนะ ก็เลย บ้านเราเป็นคนไทยเนาะ เราก็เลยคิดว่าเป็นลางสังหรณ์น่ะ เราก็เลยกูว่าแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยพากันย่างออก ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว เจ้าเชื่อบ่ ตั๋วนั่น ซุมข้อย เอาพาสปอร์ตไปยื่นให้ ตั๋วมาแป๊บเดียวสี่ตั๋วเลยแหม เอาสูคือวางแผนกันคักแท้ว่าซั้น <laughs> คิดในใจเนาะ เออ บ่ได้เว้าหยังหลายบาดนี้ ก็เลยสามีว่าไปนอนโรงแรมกัน เอาคิดเบิ่งไปนอนโรงแรมไหนสิเสียค่าโรงแรมไหนสิเสียค่า Uber ไหนสิไปกลับไหนสิตื่นแต่เช้านู่นนี่นั่น ก็เลยฉันว่านอนในนอนในนี่แหละ ฉันว่าทุกคนก็นอนในนี่แหละ เพราะว่าเห็นบ่คนอื่นเขาก็นอนกันเยอะแยะ เขาก็นั่งท่านั่งรอ จบข่าวไป สามีก็บ่ได้เถียงบ่ได้หยังก็เห็นด้วย เพราะซุมข้อยเมื่อยแล้ว อืม บัดนี้ก็เลย อ้าวมาเว้าเรื่องความเชื่อ มาเว้าเรื่องความเชื่ออะหยัง ว่ามื้อนี้มันสิเป็นเหตุการณ์จั่งใด ซุมเจ้าเชื่อบ่ว่า เอ้าข้อยสิเล่า เออ มันต้องให้จบสิบนาทีเนาะ ก่อนตอนที่ต้องข้อยขึ้นเครื่องจากออสตินเนาะ ขึ้นเครื่องครั้งแรกเลยชั่วโมงแรกเนาะ จากออสตินเนาะ บักโมโจอยู่ห้อง อยู่เรือนฉัน คุณแม่ก็มาส่งฉันอยู่สนามบินเนาะ ส่งครอบครัวฉันเนาะ กลับไป คุณแม่บ่มีกุญแจเข้าเรือน เอ้า ฉันว่าคือเป็นจั่งซั้น คุณแม่ก็มีกุญแจของบ้านเราอยู่แล้ว เลาเฒ่าแล้วเนาะ เลา เลาเฒ่าแล้วเนาะ เลาก็หลงๆลืมๆแหน่ อะหยังแหน่ หลายอย่างสารพัดในตัวเลานั่นล่ะ ว่าบักโมโจออกบ่ได้ ไห้ง่องๆอยู่ข้างในเรือน อีกคนข้างนอกก็ห่วงหมา ฉันเลยบอกว่า เอาจั่งซี้เด้อ ใจเย็นเย็น เปิดประตูใจเย็นเย็น เลาว่าใจเย็นแล้ว เลาว่า เปิดบ่ได้ แล้วฉันว่า บาดนี้ฉันเลยบอกว่า เอ้า ไปเบิ่งข้างหลังบ้านเด้อ เผื่อว่าหลังบ้านฉันบ่ได้ล็อก เป็นหน้าต่างนะ แต่ประตูน่ะ สามีสั่งให้ไอ้นานาล็อกเรียบร้อยแล้ว อืม ประตูบ้านก็ล็อกเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ เราก็ไปหลังบ้าน เราบอกกับลูกชายเราว่า หลังบ้านหน้าต่างก็ล็อกว่าซั่น ม้างมุ้งลวดออกเรียบร้อยก็ล็อกว่าซั่นว่า ก็ต้องหาทุกวิธีทางเนาะ บาดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย บาดนี้ สามีข้อยก็เลยว่า เจ้าไปโทรหาบริษัท Locksmith ปะ ว่าซั่นว่า เออ ฉันก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ ฉันกำลังสิเว้า ว่าซั่นว่า แม่เพิ่นว่า พ่อแม่ อีแม่ข้อยก็เลยโทรหา locksmith เขาก็เลย เอากุญแจมาไขออก locksmith นี่เป็นเป็นบริษัทที่แบบว่าเขาสามารถงัดบ้านเราได้ งัดรถเราได้ ถูกต้องตามกฎหมายเดะ ถ้าเราเรียกร้องเขาโทรหาเขาเด้พี่น้องบ่แม่นเขาสิไปงัดซี้ซั้วเดะ <laughs> ตามต้องทำความเข้าใจด้วยนะ อืมบ่แม่นว่าเขาสิงัดซี้ซั้วเดะพี่น้องหั้นล่ะ แต่ว่าความรั่วไหลของคนมันก็มีเนาะ ความรั่วไหลของคนมันก็มีเนาะ แล้วแต่ชีวิตของคนดอกผู้ใดเฮ็ดแนวใดก็แนวนั้นล่ะ พูดถึงถ้าเกิดว่านอกเหนือจากการที่เราเรียกร้องให้เขามาเฮ็ดให้เราเนาะ แม่นบ่มีแต่เรื่องกับเรื่องพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อั่นบัดนี้หมาก็ออกได้แล้วบาดนี้ก็ไปอยู่แล้วถ่ายรูปให้เบิ่งเรียบร้อย บักโมโจก็เศร้าคอตกว่าซั้น <laughs> บัดนี้ เออ สบายแล้วบัดนี้หมาก็สบายแล้ว แต่ว่าเสียค่าเปิดประตูบ้านนั้นบ่รู้เท่าใดบ่อยากรู้เลยตอนนี้บ่อยากรู้ตอนใดอืมบ่อยากรู้ว่าสิเสียเท่าใดอืม <laughs> บ่อยากรู้เลยปวดหัวมาก <laughs> ก็เลยอั่นบัดนี้ เอ้า มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ก็เป็นมื้อนี้แหละเนาะก็เป็นมื้อนี้แหละ เมื่อวานเพิ่นโทรมาว่า ฉันสิไปเล่นโบว์ลิ่งเด้อฉันสิเอาโมโจแยกกับเท็ดดี้เมื่อ <laughs> รอบสองเด้พี่น้อง ก็ว่าบ้านนี้เอาโมโจเข้าไปบ้านแล้วบ่ต้องล็อกเด้อบ้านบัดนี้เออเออเออบ่ต้องล็อกเลยบ้านว่าซั่นว่าเออ เพราะว่าอันบ้านซุมข้อยน่ะ ถึงสิมีคนขโมยไปก็สิเอาได้แต่หมาแหละไป มันบ่มีข้าวของหยังพี่น้อง ซุมข้อยบ่เคยเก็บของมีราคาไว้ในบ้าน แล้วก็เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ก็บ่มีมากมายที่จะยกไปขายได้พี่น้อง ซุมข้อยบ่ซื้อ ซุมข้อยบ่หรูบ่หรา ซุมข้อยอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบระมัดระวังตัวตลอดพี่น้อง อืม มีเงินมีทองก็เอาเข้าแบงก์หมดให้แบงก์เขารับผิดชอบเด้พี่น้องจ๋าก็เลยโอ๊ยบัดนี้เว้าเรื่องตอนที่นั่งอั่นอยู่ใน airport ตอนกลางคืนเนาะทั้งนั่งทั้งนอนนี่พี่น้องข้อยก็เฮ็ดใจได้แล้วก็คือว่า เออ คนอื่นเขาก็นั่งเขาก็นอนคือกัน อั่นเหงาครอกๆกรนครอกๆแต่ละคนพี่น้องแต่อีตนคนตกเครื่องก็มีคนแบบว่าบ่อยากไปนอนโรงแรมก็มี คนเอเชียเราก็มีเดะพี่น้อง คนฝรั่งก็มีหลายชนหลายชาติอยู่ในอั่น airport นั่นนอนง่องๆแง่งๆอยู่ข้อยก็เลยว่า โอ้ บ่แม่นแต่เราผู้เดียวตั่วในโลกนี้ที่สิเป็นแบบนี้ บ่ว่าสิเหตุการณ์ใดก็ตาม บ่ว่าสิครอบครัวอยู่ดีมีแรงก็ตาม ทุกคนนี่มีสถานการณ์คือกันเบิด ถ้าว่าซุมเจ้าเกิดเป็นคน เราเกิดเป็นคนนี่ชีวิตบ่ต่างกันหลาย บ่ต่างกันเลยพี่น้อง คือกันเบิดแหละ อยู่ที่ว่าเราสิรับได้บ่ได้สถานการณ์ที่เรา อั่น เป็นอยู่นั่นน่ะ ถ้ารับบ่ได้ก็ฝืนธรรมชาติมันก็เจ็บปวดไปทรมานไปก็ทุกข์ใจไปเด้อพี่น้องแม่นบ่ นั่นแหละ ความเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ มนุษย์ก็ดิ้นรนผิดหวังสมหวัง แม่นพระเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง ก็เลยต้องรับสถานภาพให้ได้ ทำใจให้ได้นะตอนนั้น ถ้าทำใจบ่ได้ตอนนั้นก็ต้อง ก็ต้องสักครั้งหนึ่งวินาทีหนึ่งนั่นแหละที่ต้อง เออ เข้าใจยอมรับมันให้ได้ จั่งใดมันก็บ่ผ่านความเป็นธรรมชาติที่ ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นแน่นอนเลยพี่น้อง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปตามเวลาคือเก่า เราสิมาเก็บกด อั่น ให้ช้ำใจเราแบบว่าบ่ได้ดั่งใจเราจั่งซี้พี่น้อง มันปวดใจอีหลีเดะ เออ แล้วอยู่กับลูกกับผัวกับเมียนี่ เว้าบ่ถูกใจกัน เว้าบ่ถูกคอกัน ปวดใจคักเดะพี่น้อง ซุมื้อนี้ ขนาดเข้าใจแล้วก็ยัง เข้าใจแล้วก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีความรู้สึกน้อยใจว่าเฮ็ดหยังผัวเจ้าของคือบ่เข้าใจเจ้าของ ลูกเจ้าของคือบ่เข้าใจแม่ แม่บ่เข้าใจลูก พ่อบ่เข้าใจลูกพี่น้อง เว้าไปก็นะ พอส่ำนี้จบ มื้อหน้าค่อยเว้ากันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ